ตำรวจ นปขจังหวัดมุกดาหารไล่ล่ารถหรูขนย้ายยาบ้าจำนวน สามล้านหกแสน เม็ด เนื่องจากเจ้าหน้าที่ ได้รับเบาะแสจะมีการขนย้ายยาบ้ารถใหญ่ขึ้นฝั่งจังหวัดมุกดาหาร พลตำรวจตรีณรงค์ เอมดีผู้บัญชาการหน่วยงานปฏิบัติ งานตามลำน้ำโขงได้สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชา ออกไล่ล่าเพื่อจับกุมพร้อมประสานงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ดำเนินการถึงขั้นเด็ดขาด สนธิกำลังและได้จับกุมรถยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อ อีซูซุ มิวเซเว่น สีขาวป้ายทะเบียนขกเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดอุดรธานี ในพื้นที่บ้านหนองโจด ตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร จอดไว้ที่บริเวณ ดังกล่าวและจากการตรวจสอบภายในรถพบกระสอบสีขาวเก้ากระสอบจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงรายงานผู้บังคับบัญชาพร้อมตรวจสอบ พบ ยาบ้าหรือยาเสพติดประเภทหนึ่งรวม สามล้านหกแสน เม็ด จึงได้ทำการ ตรวจยึดพร้อมนำของกลางทั้งหมด
ในครั้งนี้รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอิทธิพลนนลือชาตามลำน้ำโขงเขตนครพนม
มาที่สถานีเรือจังหวัดมุกดาหาร เพื่อทำการตรวจสอบและติดตามผู้ต้องหา และเจ้าของรถคันดังกล่าวเพื่อมาดำเนิน
ท่าน
เราได้บูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจน
คดีตามกฎหมายต่อไป อนุศักดิ์ สวภาแสนวิเศษ
จนทราบว่าจะมีการ
ผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหาร
ลักลอบขนยาเสพติดข้ามมาจาก
รายงาน
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เราก็ได้จัดชุด ที่จะ ได้เฝ้า เฝ้าติดตามดูจนจนพบว่า แหล่งข่าวที่แจ้งมาก็แจ้งว่า เป็นรถ คันที่ต้องสงสัยนะครับก็เราได้ติดตาม ไปจนถึง จนถึงที่ได้จับกุมนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยผมจะขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ได้เป็นผู้บรรยายให้
เห็นว่าเราได้นำ แนวนโยบายของรัฐบาลนะครับมาทำการขับเคลื่อนการทำงาน ในเชิงบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งถือว่าจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเรามีชายแดน ติดฝั่งโขงแล้วก็ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยาวถึงเจ็ดสิบสองกิโลนะครับซึ่งจากผลการดำเนินงานในครั้งนี้ก็จะเห็นว่าในการบูรณาการการทำงานของหน่วยกำลังในพื้นที่โดยเฉพาะทางทหารตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวเกี่ยวข้องนะครับปปสเนี่ยได้ผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็ง
การบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนนะครับมาขับเคลื่อนในปีนี้นะครับโดยการจับกุมที่สำคัญในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นความร่วมมือของส่วนราชการทุกภาคส่วนนำโดยของนบขนะครับเป็นส่วน